รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ของนางสาวมีนทราย ภักดีสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อปัด รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนนาสร้าง โรงเรียนบ้านบ่อปัดเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียน 89 คน บุคลากรทางการศึกษา 10 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวมีนทราย ภักดีสุวรรณ มีการดำเนินงานตามนโยบายของสพฐ.ดังนี้ มีการเสริมสร้างทักษะอาชีพ ตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกเห็ดนางฟ้า หรือเห็ดนางรม และการปลูกมะนาว เพื่อฝึกทักษะอาชีพให้นักเรียน มีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม โครงการเลือกตั้งสภานักเรียน เพื่อเสริมสร้างประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการจัดสวัสดิการอาหารว่างให้คณะครู เพื่อลดค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ได้แก่ การสร้างสรรค์ภาพด้วยการประดิษฐ์จากวัสดุในท้องถิ่น เป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับผู้เรียน มีการลดการประเมินสถานศึกษา เพื่อลดภาระงานครู ดำเนินการบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้นวัตกรรม 5D โมเดล มีการสื่อสารและประชาสัมพันธ์งานโรงเรียน โดยการทำวารสารประชาสัมพันธ์เป็นประจำทุกครั้ง มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการสืบค้นทางอินเทอร์เน็ต เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลของสถานศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อ DLTV ที่เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตทุกห้องเรียน รวมถึงดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน ตามระบบไทยสคูลลัน นักเรียนได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่ มีการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง ซึ่งได้รับความร่วมมือด้วยดี ในการอยู่เวรเวลากลางคืนและวันหยุด ติดกล้องวงจรปิดภายในโรงเรียนจำนวน 7 จุด ดำเนินการตามโครงการสุขาดีมีความสุข นักเรียนได้ใช้ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ สะอาดหอม แห้ง มีการสร้างระบบแนะแนวที่มั่นคง การดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียน โดยดำเนินการตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และโครงการให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี รักการออกกำลังกาย รักในศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น และโรงเรียนได้ดำเนินการป้องกันนักเรียนออกนอกระบบ โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ โดยการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เน้นกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ผู้เรียนลงมือปฏิบัติเอง สนับสนุน ส่งเสริมการใช้สื่อนวัตกรรมวิจัยในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล รวมถึงการวัดผล ประเมินผลเพื่อพัฒนาทักษะ การอ่านเขียนคิดวิเคราะห์ของผู้เรียนให้สูงขึ้น ด้านการเงินและงบประมาณ มีการกำกับติดตามให้เป็นไปตามแผนการใช้เงิน แผนปฏิบัติการประจำปี ถูกต้องตามระเบียบที่เกี่ยวข้องทุกประการ มีเอกสารเงินฝาก ทะเบียนคุมประเภทต่างๆ รายงานเงินคงเหลือประจำวันประจำเดือนที่เป็นปัจจุบัน ถูกต้องโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ทุกประเภท ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการพัฒนาบุคลากร100%มีการประเมินผลการปฏิบัติงานเป็นประจำ เช่น การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย การประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการเลื่อนขั้นเงินเดือน เป็นต้น รวมถึงการจัดสวัสดิการแก่บุคลากร เช่น การแสดงมุทิตาจิตงานเกษียณอายุราชการ งานบายศรีสู่ขวัญเลี้ยงส่งครูเก่าหรือต้อนรับครูใหม่ เพื่อแสดงความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ด้านงานบริหารทั่วไป โรงเรียนได้ยึดจุดเน้นของสพฐ.และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต 3 มากำหนดเป็นภารกิจและเป้าหมายแผนกลยุทธ์ ยึดหลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยใช้กิจกรรมรักการอ่าน และจัดบรรยากาศให้เหมาะสมปรับปรุงสภาพแวดล้อม พัฒนาโรงเรียนให้สะอาดร่มรื่นปลอดภัย ตามนโยบายที่ว่า โรงเรียนสวยห้องเรียนงามปลอดภัยเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ทักษะ และคุณลักษณะให้เหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มาปฏิบัติราชการตั้งแต่เช้า เป็นผู้นำในการพัฒนาด้านวิชาการ ร่วมมือกับครู จนได้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านบ่อปัดได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2567 ถึง 2569 โล่รางวัล IQA Award โรงเรียนขนาดเล็ก รางวัลเสมา ปปส. ประเภทดีเด่น ระดับเงิน โครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 รางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร ระดับดีมาก พุทธศักราช 2567 รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารระดับดีเยี่ยม พุทธศักราช 2567 รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน วPA ประเด็นท้าทาย เรื่องพัฒนาการนิเทศภายในเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านของโรงเรียนบ้านบ่อปัด ผลปรากฏว่า 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อปัดชั้นอนุบาล 2 ถึง 3 มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาเป็นไปตามวัย 2. ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษา ป.1 ถึง ป.3 ร้อยละ 90 อ่านออกเขียนได้ 3. ผู้เรียนระดับชั้นป.4 ถึง ป.6 ร้อยละ 90 อ่านคล่องเขียนคล่อง